มาตัวอะไรได้ไปสีแดงโอ้โหเต็มแถบนี้ห้าหมื่นครับผมใครอยากตามอย่าลืมใต้ชื่อคลิปใต้คอมเมนต์เลยนะผมตามกันได้ลิงก์สมัครนะผมที่แม่งโหดจริงบอกเลยนะ สวัสดีครับผมวันนี้นาซาเคเช่นเคยน้องอยู่น้องก้าวคนดีคนเดิมนะผมไปครับผมวันนี้อยู่เกม Treasure of e t e c h นะครับผมหรือว่าเกมสาวถ้ำนะครับผมของค่าย PG นะเกมนี้เป็นเกมสล็อต PG ครับผมเว็บน้องก้าวตรงไม่ผ่านเอเย่นใครอยากตามอย่าลืมตามกันได้ที่ใต้ชื่อคลิปหรือใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมไปฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ bet ห้ากันเลยจัดไปสักสิบหมุนนะครับผมมาฮะเกมนี้บอกเลยนะผมเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งเลยนะผมเป็นเกมที่แตกง่ายมากนะผมช่วงอาจจะช่วงหลังๆอาจจะมาเกลือมาสักหน่อยแต่วันนี้เราจะมาดูว่ายังเกลืออยู่หรือเปล่านะครับผมแต่ส่วนมากไม่ค่อยเกลือนะผมไม่ค่อยจะเกลือเท่าไหร่นะถือว่าได้อยู่เลยนะผมถ้าไล่ bet เล่นแบบเซียนๆเลยนะผมไปฮะเดี๋ยวเราเพิ่ม bet ต่อเลยนะผมไปสิบหมุนมาครับผมไปฮะ ยังไงต่อสิมีไหมเคมาครับผมแล้วยังไงต่อไปครับผมไหลไปหกหมุนสุดท้ายมาครับผมมาฮะมาฮะไปผมสีเขียวมายังไงต่ออีกครับผมเออเคมาครับยังไงต่ออีกฮะมาครับผมเจมาฮะยังไงอีกครับผมมีอีกไหมโอ้ไม่มีไปครับผมเพิ่ม bet ไปเลยนะจัดไปสิบหมุนนะครับผม มาเคมาครับผม มาครับยังไงต่ออีกสีเขียวมา Y แถวสองฮะมาครับผม Y สองสามสิบสิบไปรู้เรื่องครับผมมาครับยังไงต่ออีกสิบ เค โอ้โหเขียวมาเต็มเลยนะผม J มาฮะมาผมยังไงสีฟ้ามามาสีฟ้ามาผมเก็บ Y ไปสวยฮะมาสีเขียวก็สิบมารู้เรื่องครับผมไปฮะยังไงต่อมา แปดพันโอ้โหสวยจัดเลยนะผมสวยเกินต้านนะผมไปฮะเราเพิ่ม bet ไปเลยนะผมจัดไปสักสิบหมุนนะ bet ห้าสิบมาผมจังหวะนี้ bet ห้าสิบต้องมาดีแล้วผม K มาฮะขอดีๆหน่อยขอดีๆครับผมไปฮะดีๆดีๆนะผมดีๆไปครับผมมายังไงต่อ J มาครับ ยังไงอีกฮะ A มาสวยจัดครับผม มาฮะยังไงอีกไปสองสุดท้าย เดี๋ยวเราเพิ่ม bet ไปเลยนะเดี๋ยวเราเพิ่ม bet ไปต่อเลยนะมาเอายังไงต่ออีกมาอีกไหมโอ้สีทองมาครับผมสามร้อยฮะ bet ห้าสิบโคตรสวยมาครับผมแล้วยังไงต่ออีกครับผม โอ้โหมาเท่าไหร่ครับผมสามร้อยหกสิบห้าถือว่าสวยเลยนะผมไปสิบหมุนมาครับผม ยังไงครับมาเคมาครับผมแล้วยังไงลุ้นเข้าฟรีจะเข้าหรือเปล่ามาดูกันนะครับผมเข้าฟรีจะมาหรือเปล่ามาดูกันนะ โอ้โหไม่มาเราไปครับผมมายังไงอีกสี่หมุนสุดท้ายมาครับผมเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเป็นร้อยแล้วนะถ้ายังไม่เข้านะครับผมมาฮะสิบหมุนนี้ยังไงครับผมยังไงฮะยังไงมาโอ้โหไปครับยังไงต่ออีกสีชมพูมาครับผม Y แถวสี่แล้วยังไงต่ออีกสิบมาแล้วยังไงโอ้โหไม่มีตัวต่อเสียดายของว่ะไม่เป็นไรครับผมมาหมื่นฮะโอ้โหใครอยากตามอย่าลืมใต้ชื่อคลิปใต้คอมเมนต์เลยนะผมตามกันได้เลยนะฮะใต้ชื่อคลิปใต้คอมเมนต์นะผมลิงก์สมัครนะ ไปครับผมยังไง มาอะไรอีกมา K มา Y สองสามมาครับผม Y สองสามมาตัวอะไรได้ไปสีแดงโอ้โหเต็มแถบนี้ห้าหมื่นครับผมใครอยากตามอย่าลืมใต้ชื่อคลิปใต้คอมเมนต์เลยนะผมตามกันได้ลิงก์สมัครนะผมที่แม่งโหดจริงบอกเลยนะผมเข้าไม้เดียวรู้เรื่อง โอ้โหเข้าไม้เดียวรู้เรื่องมาผมไปให้สี่หมุนสุดท้ายมาผม มาครับยังไงสีเขียวมาแล้ว Y สองสามเก็บ K ไปยังไงต่ออีกสิบมาผมยังไงต่ออีกสีสีม่วงไหม ก็เข้าฟรีโอ้โหแล้วได้เข้าฟรีไม้หลังๆโอ้สวยเลยครับผมนี้ตามสูตรเลยนะครับผมไหลเข้าฟรีไม้แพงนะครับผมเป็นการไล่เบ็ดไปนะครับผมมาฮะยังไงต่ออีกครับผมมาหมุนแรกผ่านไป ยังไงครับผม เหลืออีกแปดหมุนโอ้สีเขียวกับสีน้ำเงินมาสวยอยู่ครับผมยังไงต่ออีกครับ Y สองสามสี่อย่างนี้รู้เรื่องมาครับยังไงอีกฮะโอ้โหสีทองมา Y แถวสองยังไงอีกสีสีเขียวมาเก็บ Y ไปยังไงต่ออีกครับผมยังไงยังไง มาเท่าไหร่หกพันหกเออเอาดีมาคูณสิบสี่แล้วครับผมบอกเลยนะไหลอย่างดีครับผม มาครับยังไงต่ออีกอีกหกหมุนสุดท้ายมาผมห้า สี่ โอ้ยแล้วเข้าฟรีเหรอมีฟรีเพิ่มมาฟรีในฟรีเหรอโอ้ตกใจหมดนะผมนึกว่าจะเข้าเสียดายของเคมายังไงต่ออีกครับผมมีอีกไหมครับผมไปฮะคูณสิบหกแล้วนะตอนนี้คูณสิบหกแล้วนะ โอ้โหไปหมุนสุดท้ายมาเอาสีเขียวเมื่อกี้เสียดายของว่ะแล้ว scatter สามตัวอย่างนี้ยังไงต่อครับผมยังไงต่อ scatter สามตัวยังไงอีกสิเรียบร้อยลงฮะโอ้โหวายแถวสองมาครับผมมาฟรีในฟรีผมมาไม้ท้ายพอดีด้วยนะโคตรเอาครับผมบอกเลยฮะอย่างเอาเรื่อง มาอีกหกพันเป็นหมื่นสองหมื่นห้านะผมแล้วมาบวกอีกสิบหมุนนะครับผมโอ้ยังเอาครับมาดิมาดิสิบหมุนมาดิเจมาครับผมยังไงต่ออีกฮะเจเจมาแล้วยังไงอีกไปผมอีกเก้าหมุนสุดท้ายมาครับผมยังไงอีกแปดหมุนเจ็ดหมุนหกหมุน ห้าหมุนครับผม มาสีม่วงมาครับผมสีเขียวมีไหมไปครับผมสี่หมุนฮะยังไงต่อสี่หมุนมา เค เจ มาครับผมยังไงยังไงครับผมไปฮะสามหมุนครับผมยังไงสามหมุนสองหมุนนะครับผมหนึ่งหมุนนะครับผมสีเขียวมาฮะแล้วก็สิบมายังไงต่อยังไงซิไปครับผมมาเท่าไหร่ครับมาสามพันหกหกสิบเอาเรื่องครับผมไปฮะหมุนสุดท้ายมาครับผมยังไงโอเคไม่มีครับผมสรุปมาสองหมื่นหนึ่งถือว่าสวยใครอยากตามใต้ชื่อคลิปใต้คอมเมนต์เลยนะผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ